Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็พากันมาทำวิดีโออยู่ในสวนฝรั่งอีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้จะมาสรุปปัญหาการทำฝรั่งในช่วงหน้าฝนให้ฟังนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับเริ่มจากปัญหาแรกกันเลยนะครับคือเมื่อฝนตกมานะครับเราจะพบว่า ต้นไม้ต่างๆต้นไม้ใบหญ้านะครับมันจะเขียวชอุ่มเลยเนื่องจากมันได้รับไนโตรเจนซึ่งไนโตรเจนเนี่ยมันจะมากับน้ำฝนพอลงไปอยู่ในดินครับต้นไม้ดึงมาใช้ก็อย่างที่เห็นครับต้นฝรั่งผมนี่ยอดพุ่งแตกยอดใหม่เต็มเลย ซึ่งอาการนี้ถ้าคนที่ทำผลนะครับ มันจะไม่ติดดอกให้เรานะครับ เขาจะเรียกอาการนี้ว่าอาการบ้าใบนั่นเองนะครับซึ่งการแก้ไขตรงนี้เองก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆคือ การที่เห็นยอดฝรั่งนะครับมันพุ่งออกมาแบบนี้นะครับแบบนี้ เราก็มาจัดการโดยการที่นับตั้งแต่ยอดอ่อนนะครับ1 2 3แล้วก็ทำการตัด ยอดนะครับเหมือนที่ผมพาทำในเรื่องของการเด็ดยอดฝรั่ง ตัดยอดออกนะครับหลังจากตัดยอดไปแล้วนะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ 20-25 วันมันจะแทง ดอกออกมาใหม่ซึ่ง พอมันแทงดอกมาเนี่ยเราก็จะได้ผลหลังจากที่ เราได้มีการตัดยอดนะครับแต่การที่เราตัดยอดเนี่ยเรายังสามารถ ตัดไฟแต่ต้นลมเรื่องของเพลี้ยได้อีกด้วยเพราะว่า เมื่อยอดอ่อนนะครับ มัน หอมหวานสักขนาดนี้นะครับฝรั่งเราเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเราต้องเจอแน่นอนหนีไม่พ้นก็คือปัญหาเพลี้ยอ่อนที่จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอดฝรั่งพอเราตัดแล้วทำให้เขามีดอกเนี่ย เพลี้ยพวกนี้มันก็จะมาอาศัยไม่ได้เพราะว่าเรากำจัดแหล่งอาหารไปเรียบร้อยนะครับก็คือ การที่เราตัดนะครับเราก็ควรจะต้องหาพวกตะกร้าเข่งนะครับเอามาลองยอดของเราที่หลังจากการตัดแล้วเนี่ยเอาไปฝังกบนะครับหรือเอาไปทำปุ๋ยหมักหรือเอาไป เผาทิ้งนะครับเพื่อกำจัดไอ้พวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนที่มันอยู่ที่ใบนะครับ ลดการใช้สารได้นะครับ นี่คือการแก้ไขปัญหาหนึ่งอย่างแต่ได้2อย่างพ่วงมาก็คือทำให้ฝรั่งนะครับหยุดการแตกยอดและมีดอกให้เรานะครับแล้วก็กำจัดแหล่งอาหารของเพลี้ยนะครับซึ่งเมื่อมีดอกนะครับ เราก็ควรจะต้องบำรุงเพื่อให้ขั้วเหนียวผลดกนะครับก็อย่าลืมใส่แคลเซียมโบรอนให้เขานะครับหลังจากตัดเนี่ยแล้วก็คือพอดอกออกมาแล้วในช่วงที่หลังจาก25วันเริ่มมีดอกแทงออกมาปั๊บเราก็ให้แคลเซียมโบรอนเขาไปเลยนะครับเพื่อที่จะบำรุงไม่ให้ดอกเนี่ยเจอในช่วงแบบกำลังบานอยู่ฝนตกมาทำให้ดอกไม่แข็งแรงนะครับดอกก็จะทิ้งแล้วก็จะไม่ติดผลนี่คือการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ ต่อมาปัญหาในเรื่องของการควบคุมรสชาติของฝรั่งนะครับ การควบคุมรสชาติของฝรั่งคือในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เราควบคุมได้ยากเพราะว่าฝนตกเราไม่สามารถที่จะไปห้ามไม่ให้ฝนมันตกลงมาในสวนเราได้ครับแต่เรา แก้ปัญหาต้นไม้ของเราได้ก็คือ ฝรั่งเมื่อเจอฝนนะครับยิ่งฝรั่งใกล้ตัดเนี่ย เจอฝนเข้าไปนะครับเนื้อเขาจะฉ่ำน้ำพอฉ่ำน้ำครับก็จะทำให้รสชาติมัน drop ลงก็คือทำให้มันไม่หวานแล้วบางครั้งติดเบี้ยวด้วยถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยช่วยนะครับปัญหานี้แก้ได้โดยการที่เราบำรุงทางดินนะครับปุ๋ยที่เราเลือกมาใช้ก็คือ8 24 24 หรือ 13 13 21 นะครับเราจะให้ถี่จากเดิมถ้าฝนตกนะครับในช่วงหน้าฝนก็คือเราต้องให้ถี่กว่าเดิมก็คือทุก15วันโดยการใส่ทางดินเราเนี่ยก็อย่าลืมนะครับต้องบำรุงดินไปด้วยโดยการให้เป็นพวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวที่เป็นขี้วัวนมนะครับขี้วัวเนื้อก็ได้แต่ขี้วัวเนื้อเนี่ยมันจะในเรื่องของไนโตรเจนมันจะสูงแต่ว่า โพแทสเซียมมันจะน้อยแต่ถ้าขี้วัวเนื้อไอ้ขี้วัวนมนะครับขี้วัวนมเนี่ย โพแทสเซียมมันจะมีในเรื่องของความหวานที่จะช่วยในเรื่องของรสชาติฝรั่งให้มันดีขึ้น ก็จะแนะนำให้ใส่แต่ถ้าเกิดใคร ในพื้นที่สามารถหามูลค้างคาวได้ดีมากครับใส่เลยก็จะทำให้ รสชาติของฝรั่งเนี่ยมันหวานมากแล้วเพิ่มความกรอบของฝรั่งโดยการที่พ่นน้ำส้มควันไม้ไปด้วยนะครับให้พร้อมกับแคลเซียมโบรอนไปเลยน้ำส้มควันไม้ให้ไปพร้อมกันเลยนะครับทุก15วัน แล้วถ้าฝนตกบ่อยมากจนแบบให้ทางดินทุก15วันเนี่ยมันก็ยังตกจนบ่อย แล้วจะเขาเรียกว่าฝรั่งเราเนี่ยมันจะถึงช่วงที่เราจะตัดแล้วก็คือ ก่อนที่เราจะตัดเรารู้ว่าเราจะตัดเนี่ยประมาณสัก10วันเนี่ยเราพ่นทางใบให้ปุ๋ยเกล็ดเพิ่มให้มันเป็นอาหารทางด่วนเข้าไปเร็วหน่อยแล้วก็จะทำให้รสชาติมันหวานขึ้นก็ประมาณสัก10-15วันนะครับพ่นก่อนตัดนะครับก็จะทำให้รสชาติมันดีให้หาสูตรที่มันเป็นเขาเรียกว่าตัว K ด้านหลังนะครับแต่ไม่ต้องเป็น0060อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็น13 13 21เหมือนทางดินอันนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ก็ไปหาร้านปุ๋ยเขาก็บอกว่าขอซื้อปุ๋ยเกล็ดที่เป็น เพิ่มความหวานให้กับผลไม้หน่อยนะครับเขาได้จัดมาให้ซึ่งตัวหลังตัวกลางตัวหลังเนี่ยเขาจะสูงนะครับก็หรือสามารถทางสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตทั้ง Shopee Lazada ก็มีขายเหมือนกันก็ให้พ่นไปพร้อมแคลเซียมโบรอนเลยครับก็คือในถังนั้นให้ไปเลยแคลเซียมโบรอนน้ำส้มควันไม้แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดก็จะเพิ่มในเรื่องของการควบคุมรสชาติของฝรั่งได้อันนี้คือการแก้ไขนะครับต่อมาปัญหาเรื่องที่ผมเคยพูดไปก็คือ น้ำขังในถุงนะครับน้ำขังในถุงคือ จากเดิมเราใช้ถุงห่อ UV หรือเป็นถุงห่อธรรมดาเริ่มจากถุง UV ก่อนถุง UV เนี่ยมันมีการขีบมาด้านล่างนะครับทำให้มีรูมานิดหน่อยแต่ว่า เมื่อฝนตกหนักแล้วเนี่ยน้ำมันก็เข้าไปได้แต่มันระบายออกไม่ทันเพราะว่า มุมที่เขากลิบมาเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามีขนาดเล็กน้ำออกไม่ทันหรือมันจะไปขังเลยนะครับการที่เราจะเริ่มห่อในช่วงหน้าฝนนะครับก็คือเราควรจะต้อง ตัดมุมถุงให้ใหญ่ขึ้นจากเดิมอาจจะแบบตัดอยู่ประมาณสักครึ่งเซนนะครับก็ตัดให้มันประมาณ1เซนไม่ต้องกลัวในเรื่องของแมลงต่างๆที่มันจะแบบบินแล้วสวนขึ้นไปไม่มีครับแมงวันทองก็ไม่เข้าเหมือนกันที่มันจะแบบบินมาแล้วก็ซอกซอนขึ้นไปตามรูที่เราตัดไว้มันไม่เข้านะครับเพราะว่าแมงวันทองวิสัยมันก็คือบินมาแล้วมาจับเสร็จแล้วมันก็ต่อย เวลาเราห่อไปแล้วเนี่ยมันก็ต่อยไม่ได้มันก็จะป้องกันผลที่จะเข้าไปนะครับยกเว้นเพี้ยแป้งที่มันจะเดินเข้าไปทางจุกแล้วก็เข้าไปอยู่ ซึ่งถ้ายิ่งถุงความชื้นสูงๆนี่มันยิ่งชอบมันก็จะแบบไปกระจุกกิน แต่ถ้าเราทำให้ถุงเราแห้งไม่มีความชื้นอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะไปอยู่นะครับ อีกอย่างคือเมื่อเราตัด ให้มุมถุงเนี่ยมันระบายน้ำได้ดีก็จะช่วยลดในเรื่องของความชื้นในถุงจะทำไม่ให้เกิด แอนแทรคโนสตอนช่วงที่เราจะตัดฝรั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาด้วยตั้งแต่ เริ่มห่อเลยนะครับและ ก่อนห่อก็ควรจะต้องพ่นพวกสารแมนโคซิบนะครับ copper dioxychloride พวกนี้นะครับก็ให้ก่อนห่อไปได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้พวกนี้ป้องกัน ก่อนที่เราห่อก็จะทำให้ช่วงปลายที่เราจะตัดเนี่ย ผลเราจะไม่เจอแอนแทรคโนสก็จะประมาณนี้นะครับ เราสรุปในช่วงท้ายวิดีโอก็คือ 1 ปัญหาเรื่องของต้นนะที่จะเกิดอาการบ้าใบ 2 ก็คือปัญหาเรื่องของ ควบคุมรสชาติครับ3คือปัญหาเรื่องของเกิดแอนแทรคโนสในของผลปัญหาหลักๆใหญ่ๆก็จะประมาณนี้เพราะว่าปัญหาแรกเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของการตัดยอดไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่พบเรื่องของแมลงศัตรูพืชไม่ต้องกลัวว่าแมลงอะไรจะมากัดใบอ่อนของเราเพราะว่าเราทำการตัดบังคับให้เขาติดดอกไปแล้วแต่การบังคับติดดอกก็อย่าลืมต้องให้แคลเซียมโบรอนด้วย เมื่อ ช่วงที่แทง ดอกมานะครับเขาจะมียอดออกมาช่วงนั้นก็ควรจะต้องให้สาร ป้องกันพวกเพลี้ยแป้งนะครับหรือเพลี้ยอ่อนที่มันจะเข้ามาสายใหม่เช่น บาเมกตินก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคาร์บิลิล85ก็ได้อันนี้ soft ๆนะครับที่เป็น สามารถกำจัดแมลงพวกนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะหามาพ่นเพื่อป้องกันในช่วงนั้นได้เพราะว่าหน้าฝนจะเป็นอะไรที่คุมยากเช่นเราพ่นเมื่อเช้าบ่ายมาฝนตก มันก็สารก็หมดแล้วนะครับก็อาจจะต้อง3วันพ่นใหม่นะครับก็จะทำให้ยอดฝรั่งเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับแล้วก็สังเคราะห์แสงส่งอาหารไปหาผลฝรั่งของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเราก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันทั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ